สวัสดีครับผม จริงๆจะลงให้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว แต่ว่ามันไม่ทันจริงๆนะครับผม เพราะว่าผมแพ็คของด้วยอะไรด้วยนะครับ นี่ผมมีหัวทองมาฝากอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้จะเป็นนกนางนวล หลายท่านเล่นรู้จักกันดี <laughs> FG 730 นะครับผม สวยมากตัวนี้ ตัวนี้ผมเปิดราคาให้ก่อนเลย ราคาอยู่ที่ 6,300 ใครชอบเก็บหรือสะสมคว้าไว้ได้เลยนะครับผม สภาพดี เดี๋ยวฟังเสียงก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกันนะครับผม <laughs> เนี่ยเสียงจริงๆของกีตาร์ ซาวของ ซาวของไต้หวัน เนี่ยมันจะออกแบบเนี้ย กีตาร์ Yamaha ผลิตที่ไต้หวันกับ Japan อะเนื้อเสียงจะแตกต่างกันนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ย Yamaha มันเหมือนกันหมดเหมือนที่ลูกค้าคนหนึ่งเขาเคยพูดกันไว้ไม่ใช่ <laughs> ผิดไม่ใช่ครับ เนื้อเสียงจะแตกต่างกัน ใครที่ชอบถ้าซาวพวกงานไต้หวันนะมันจะออกเป็นโทนคล้ายๆพวกสไตล์มอริสนะครับผม มันไม่ใสโดด เนี่ยประมาณเนี้ย ลูกค้าผมที่เคยซื้อกีตาร์กับผมไปอ่ะเขาเก็บไปไต้หวันหมดเลย <laughs> เขามีหมดเลย73 72เนี่ยพวกงานไต้หวันแล้วก็ลูกบิดส่วนใหญ่พวกลูกบิดสีทองไงพวกตระกูลDW เขามีหมดเลย <laughs> นะครับผมโอเคตัวนี้จะเป็น FG 730 สาวไต้หวันนะครับผมสภาพสวยมากเลยสภาพดีจริงๆจะลงให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละถามว่าคือส่วนใหญ่อะหลายท่านอะที่ซื้อกีตาร์ส่วนใหญ่มักมันจะ เป็นฝ้านะครับผมคือจริงๆงานไต้หวันอะมันเป็นฝ้าทุกตัวเลยนะครับผมแต่มันขึ้นอยู่กับว่าจะเยอะหรือจะน้อยแค่นั้นเองอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะเป็นฝ้าจางๆเห็นไหมแค่นี้เองนะครับผมนอกนั้นก็ไม่มีฝ้าเลยสวยหมดเลยนะครับประมาณเนี้ย จางๆจางๆมองแทบจะไม่เห็นเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสภาพก่อนเมื่อกี้ก็ฟังเสียงกันไปแล้ว ผมไล่จากหัวก่อนละกันนี่โลโก้สวยรุ่นหัวนกนางนวลนะครับผม ลูกบิดสีทอง 73จะเป็นลูกบิดสีทองนะถ้า72จะเป็นลูกบิดสีเงินนะครับผมอันนั้นจะเป็นรุ่นเล็กกว่านี่ สวย fingerboard พวก fret อะไรพวกนี้ยังดีทุกอย่างเลยนะครับผม คอไม่มีเยินเลยคอสวยมากนะครับนี่ใครได้ไปใครที่ชอบสะสม คว้าไว้เลย มันจะเนี่ยอย่างพวกร่องคอตรงเนี้ยมันคือธรรมชาติของกีตาร์นะครับผมเนี่ยมันจะเป็นแบบสเก็ตพวกแลกเกอร์คือกีตาร์มันตัวเนี้ยมัน น่าจะ1986หรือ1985ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ก็หลายปีอยู่คือกีตาร์โอ้ย40-50 ปีได้สภาพนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ <laughs> ถือว่าเก็บรักษาแบบดีมากๆเลยนะครับผม คุ้มยังไงก็คุ้มนะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,500 นะครับเอ้ยไม่ใช่ 6,300 พูดผิด ราคาอยู่ที่ 6,300 ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางค่าส่งอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำนะครับผมขออนุญาตเก็บมัดจำสินค้าวินเทจที่ร้านทุกตัวผมขออนุญาตเก็บมัดจำนะครับผมไม่ขออนุญาตจ่ายให้ลูกค้าปากเปล่านะครับผมแล้วก็ไม่ขออนุญาตเก็บไว้ให้สำหรับลูกค้าปากเปล่านะครับผมอันนี้คือโดนมาเยอะ <laughs> เหนื่อย ขายแบบนี้ดีกว่านะครับผมโอเคสภาพสวยตัวนี้เกือบนางฟ้าเลย นะครับผมเป็นฝ้าแค่ด้านหลังเห็นไหมนั่นแหละเนี่ยขาวๆนิดหน่อย คือจริงๆผมขายของถ้ามีอะไร ตรงไหนผมจะแจ้งทุกจุดนะครับผมผมลืมให้ดูลูกค้าก็ดูไปด้วยบางทีผมอาจจะดูไม่ ไอ้นี่ อาจจะดูไม่หมด นี่สวย ข้างหลังเป็น rosewood ข้างหน้าจะเป็น top spruce นะครับผม สวยมากนี่ลูกบิด ตัวนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลย คนเล่นเยอะนะ บอกไว้ก่อน คนเล่นยามาฮ่าต้องมีนกนางนวล ต้องมีนกนางนวลไว้ แป๊บนึง โอเค อยู่ที่ประมาณนี้ ฝากด้วยนะครับผม นกนางนวล1730นะครับผม โอเค ลูกบิดสีทอง ขอบคุณมากครับ